สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้เราก็มาติดตามข่าวสารของออมศศิภาพรนะครับ ที่ต้องยกนิ้วแล้วก็นับถือเธอจริงๆ ถือว่ามีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ เมื่อวานใช้พลังไปเยอะมากๆกับรอบชิงไทยแลนด์ลีกและวันนี้เธอก็ได้บินจากไทย บินตรงมาเวียดนามนะครับ แล้วก็ได้ร่วมในรายการถ้วยของเวียดนามเรียบร้อยแล้วครับ และวันนี้ทีมออมก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ซึ่งออมก็ต้องบอกเลยว่าเพิ่งจะเดินทางมาก็น่าจะเหนื่อยมากนะครับ ทางโค้ชของสโมสรเวียดนามก็คงจะยังไม่ได้ให้ลงแบบเต็มๆก่อนนะครับ เพราะเขาก็คงจะรู้ครับว่าออมเหนื่อย และวันนี้ออมก็ได้มีการลงในกลางเซตที่ สาม นะครับ ลงไปไม่นานแต่สามารถโชว์พลังการตบปังๆ การเสิร์ฟเอสก็มา แล้วก็ที่สำคัญออมถือว่าเป็นที่จับตาของเวียดนามนะครับ ลงมาเรียกเสียงกองเชียร์ชาวเวียดนามได้ดีเลยจริงๆครับ กล้องก็จับแพลนมาหาออมบ่อยมากๆ รอเชียร์ออมกันต่อไปนะครับ เชื่อว่าเธอจะทำผลงานได้ดีแน่นอนครับ